ตีสามตรงในค่ำคืนวันนี้นะครับนัดที่สองของรูเบนอโมริมนะครับจะหมู่หรือจะจ่านะครับเดี๋ยวมาว่ากันนะครับวันนี้นะครับมีโปรแกรมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนทีมอย่างโบโดกลิมนะครับทีมจ่าฝูงของศึกฟุตบอลนอร์เวย์นะครับในฟุตบอลยูโรปาลีกเกมนัดที่ห้านะครับก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพูดถึงในเรื่องของความพร้อมกันก่อนละกันนะครับสำหรับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่ตัวที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ณเวลานี้นะครับของแมนยูที่จะลงเล่นไม่ได้แน่ๆนะครับก็จะมีแฮร์รี่แม็กควายครับวิกตอร์ลินเดเลิฟเลนี่โยโรครับส่วนลิซานโดมาติเนสครับก็ลุ้นในการบาดเจ็บอีกทีหนึ่งครับว่าจะสามารถลงเล่นได้หรือเปล่านะครับส่วนแผง line up ในวันนี้นะครับของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดนะครับผมยกมาจากสองที่เลยนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าไอ้สองที่นี้ครับทั้ง WhoScored แล้วก็ทั้งสปอร์ตโมครับก็คงจะคาดเดาลำบากจริงนะว่ารูเบนอโมริมจะจัดใครลงเล่นนะครับดูที่ WhoScored ก่อนวันนี้เขาจัดตัวเล่นนะครับก็จะเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นโอนาน่านะครับสามเซนเตอร์จะมีลุคชอหายจากการบาดเจ็บกลับมาแล้วนะครับมาไทเดลิกมัตราอุย วิงแบ็กสองข้างครับจะเป็นอามัดเดียโลแล้วก็ดาโลครับมิดฟิลด์คู่กลางอูกาเต้จะคู่กับคอบบี้เมนูแผงเกมรุกครับบรูโน่เฟร์นันเดสครับกับกานาโชแล้วก็หน้าตัวเป้าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดครับนี่เป็นสื่ออย่าง WhoScored เป็นคนจัดนะครับ ข้ามมาดูครับ ทางฝั่งของสปอร์ตโมครับเขาจัดแบบนี้นะครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นโอนาน่า เซนเตอร์สามคนนะครับจะมีมัตราอุยมาไทเดลิกแล้วก็จอห์นนี่อีแวนก็คืออาจจะผิดพลาดกันแค่ตำแหน่งเดียวนะครับส่วนวิงแบ็กสองข้างนะครับสปอร์ตโมบอกว่าวิงแบ็กด้านขวาจะเป็นอามัดเดียโลวิงแบ็กด้านซ้ายจะเป็นทางลุกชอมิดฟิลด์คู่กลางครับจะเป็นคาเซมิโร่จับคู่กับคริสเตียนอีริกเซนเหมือนเดิมครับ ส่วนแผงเกมรุกครับสปอร์ตโมนี่ถือว่าทำไว้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าจะเป็นแอนโทนีน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงร่วมกับบรูโน่เฟร์นันเดสแล้วก็ทางลาสมุทฮอยลุนนะครับจากสองที่นะครับทั้งสปอร์ตโมแล้วก็ WhoScored ซึ่งคาดการณ์นี่แตกต่างกันเลยครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมอย่างโบโดกลิมนะครับผมเข้าไปดูนักเตะนะครับที่เราพอจะคุ้นชื่อมีบ้างไหมนะครับผมเข้ามาดูนี่ก็ไม่คุ้นนะครับอันเดรียสเฮลเมอร์เซนนะครับมีใครอีกล่ะแดนกลางอย่างแพทริกเบิร์กครับ ไม่คุ้นเลยนะครับรายชื่อผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับ ใช้คำว่าไม่คุ้นนะครับซึ่งดูจากผลงานนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของรูเบนอโมริมเกมแรกก็ถือว่ายังไม่ดีแล้วครับเนื่องจากนักเตะก็ยังไม่เข้าใจระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับก็ยังต้องปรับจูนกันต่อไปก็มีอะไรหลายอย่างต้องปรับนะครับก็ต้องให้เวลาอโมริมด้วยส่วน โบโดกลิมผลงานในการลงเล่นช่วงหลังก็ไม่ดีเลยครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดในการลงเล่นทุกรายการครับโบโดกลิมครับชนะคู่แข่งเกมเดียวนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับโดยรวมฟอร์มการเล่นไม่ดีนะครับแล้วที่สำคัญนะครับโปรแกรมสุดสัปดาห์นี้โปรแกรมสำคัญของโบโดกลิมนะครับเขาจะมีโปรแกรมในการลุ้นแชมป์ด้วยนะครับซึ่งจะมีเล่นเกมบอลลีกนัดสุดท้ายซึ่งสถานการณ์ในลีกณเวลานี้ของโบโดกลิมนะครับก็ยังลุ้นแชมป์อยู่กับทาง เอส เค บรานแต้มห่างกันเพียงแค่แต้มเดียวนะครับนั่นหมายความว่าโบโดกลิมถ้าเกิดสามารถชนะได้ในสุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะคว้าแชมป์บอลนอร์เวย์นะครับซึ่ง ความกังวลใจอะไรต่างๆครับผมว่าก็ ด้วยเรื่องของความสำคัญในเกม นี้ครับผมว่าสมาธิของโบโดกลิมน่าจะไปอยู่ที่เกมในช่วงสุดสัปดาห์นี้มากกว่านะครับการคว้าแชมป์สำคัญกว่าในเรื่องความจริงจังโน่นนั่นนี่คือเกมนี้ก็คงจะจริงจังแหละแต่ว่า ถ้าให้เลือกจริงจังเกมไหนมากกว่าผมก็เชื่อว่าเขาก็ต้องพะวงในเกมสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับอาจจะเล่นแบบจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเหลือประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนผลงานนะครับในการเล่นเกมยูโรป้าลีกมาครับโบโดกลิมนี่ก็สองเกมชนะไปอ่าเล่นไปสี่เกมครับชนะไปสอง เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งมีเจ็ดแต้มตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสองครับส่วนแมนยูครับเล่นไปสี่เกมชนะหนึ่งเสมอสามยังไม่แพ้นะครับตอนนี้มีหกแต้มอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางครับก็ถือว่าวันนี้ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถเก็บสามแต้มได้ก็เชื่อว่าอันดับก็จะกระโดดขึ้นไปอีกครับอาจจะมีโอกาสติดท็อปสิบได้นะครับก็ต้องไปรอเช็คกันอีกทีนึงนะครับแต่ก็ถือว่าถ้าชนะเกมนี้ได้สถานการณ์ก็คงไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับคงจะสามารถลุ้นเป็นหนึ่งในแปดทีมวางได้นะครับแต่ต้องชนะเกมนี้นะครับถ้าไม่ชนะก็อาจจะต้องไปลุ้นในการเพลย์ออฟกันต้องเหนื่อยอีกสองเกมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ถามว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอด จะเอาตัวรอดได้ไหมสำหรับรูเบน อโมริมผมว่า คือด้วยสิ่งที่ผมบอกไปครับโบโดกลิมฟอร์มการเล่นช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับห้าเกมหลังสุดชนะคู่แข่งเกมเดียวสัปดาห์นี้มีโปรแกรมลุ้นแชมป์ด้วยในบอลลีกครับก็เชื่อว่าสมาธิอะไรต่างๆก็คงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผิดกับทางแมนยูนะครับนักเตะที่ได้ลงเล่นก็ต้องพยายามรีดฟอร์มเก่งออกมาให้ได้มากที่สุดเลยครับนาทีนี้เป็นโอกาสในการโชว์แล้วนะครับให้กุนซืออย่างรูเบน อโมริมได้เห็นว่า คนที่ได้รับการเลือกให้ลงเล่นเหมาะสมกับการลงเป็นตำแหน่งตัวจริงผมเชื่อว่านักเตะก็พยายามจะตั้งใจเล่นกันอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สุดท้ายสุดท้ายนะผมว่าวันนี้แมนยู ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ จะเก็บสามแต้มได้นะเป็นชัยชนะเกมแรกของรูเบน อโมริมอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าเกมนี้ได้เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยแฟนบอลหนุนหลังแล้วก็ด้วยฝีไม้ลายมือของรูเบน อโมริมครับผมก็เชื่อนะว่าวันนี้คู่ต่อสู้อย่างโบโดกลิมครับ คือถ้าเกิดไปเปรียบเทียบอิปสวิตผมว่าโบโดกลิมก็ยังคงเป็นรองอิปสวิตนะแล้วก็ มีโปรแกรมที่กังวลด้วย ชนะนะแมนยูวันนี้ก็ดูจาก line up ตัวผู้เล่นวันนี้ก็ก็น่าสนใจนะผมก็เชื่อว่าตัวเจ็บก็มีไม่เยอะแล้วในเวลานี้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะได้ ลองผิดลองถูกใน ในหลายๆคนในการลงเล่นในแต่ละตำแหน่งนะครับก็เชื่อว่าวันนี้มีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นชัยชนะในเกมนัดแรกของรูเบนอโมริมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงที่จะลงเล่นในเกมค่ำคืนวันนี้และคิดว่าวันนี้ชัยชนะเกมแรกของรูเบนอโมริมของเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในเกมนี้หรือเปล่านะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ และสุดท้ายครับฝากทุกคนนะครับในช่วงปลายเดือนแบบนี้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคมนี้นะครับงาน Motor Expo มาอีกแล้วนะครับหากใครสนใจนี่ก็ไปดูกันได้นะครับโดยเฉพาะบูธของลามีน่านะครับมีอะไรดีๆมาให้กับทุกคนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับฟิล์มลามีน่านะครับก็มีการจัดโปรโมชั่นเหนือใครนะครับกับรุ่นฟิล์มกรองแสงของลามีน่าที่ได้รับการโหวตสูงสุด สาม อันดับแรกครับมีอะไรกันบ้างหนึ่งเลยนะครับลามีน่าดิจิตอลเซรามิกรับส่วนลดสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็สองครับลามีน่าดิจิตอล ซี เอ็ม Icon ราคาพิเศษครับพร้อมของแถมและสามครับลามีน่า ดิจิตอลเซรามิกไอริสครับราคาพิเศษพร้อมของแถมนะครับนี่คือสามอย่างนะครับก็ลองไปดูได้เลยนะครับในงาน Motor Expo ครับหรือว่าคุณสามารถจองทางออนไลน์ก็ได้นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับหากใครอยากรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็ไปได้เลยนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับสอบถามข้อมูลฟิล์มรามิน่าเพิ่มเติมนะครับก็โทรได้เลยครับ ศูนย์ สอง สี่ สอง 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 สาม สี่ ห้า ครับโทรได้เลยครับ ศูนย์ สอง สี่ สอง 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 สาม สี่ ห้า นะครับหรือว่า inbox ไปใน Facebook ของลามิน่าฟิล์มได้เลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับฟิล์ม รถยนต์นะครับลามิน่าฟิล์มครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ